แน่นอนปลาดุกคือสัญลักษณ์ image symbol หรือ ความเป็นหนองอีดุกหรือหนองปลาดุก ทฤษฎีที่ว่าน่าจะเป็นพระสิวลีที่เป็นลักษณะนั่งก็เลยตกไปแต่พระพุทธเนี่ย ก็ดีที่สุดแล้ว สวัสดีครับ ต้นเทปก็หวัดดีทุกครั้งเลย มันเป็นมารยาท <laughs> คือคือคือก็ไม่รู้แหละจั่วหัวก่อนอ่ะก็คือว่าเจอท่านผู้ชม เจอท่าน ผู้ที่มีอุปการะคุณหรือท่านที่อยากได้ความรู้ต่างๆในสายหลวงพ่อกวยก็ มาเจอกันก็ต้องหวัดดีก่อนตามมารยาทไทยๆนะฮะก็ อันนี้ถือว่าเป็น อี พี สุดท้ายของวัตถุมงคลวัดหนองอีดุก หรือวัดหนองปลาดุกหรือวัดอารีทวีวนารามนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า งานใหญ่งานฝังลูกนิมิตนะฮะถือว่ามันงานใหญ่ พระอาจารย์แสวงหรือหลวงพ่อแสวงนะลูกศิษย์หลวงพ่อลูกศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับ นิมนต์นะครับพระพระเกจิต่างๆเนี่ยที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะมานั่งปลกปลุกเสกแล้วก็ หลวงพ่อกวยท่านก็เมตตา นะปลุกเสกนั่งปลกดูแลอุปถัมภ์ให้อย่างดีนะครับใช้คำว่าอย่างดีคือใกล้ชิดนะฮะใกล้ชิดเพราะความผูกพันน่ะ ในสายในความเป็นทั้งลูกศิษย์แล้วก็เป็นพื้นเพเดิมของโยมแม่ท่านนะครับนะครับ สุดท้ายก็เป็นพระพุทธพิมพ์เล็บมือวัดหนองอีดุกนะครับ บอกก่อนว่าทำไมเรียกพระพุทธพิมพ์เล็บมือ หรือพระสังกัจจายพิมพ์เล็บมือมันคล้ายๆเล็บมือมั้งเพราะสันฐานแบบเนี้ยนะสันฐานแบบเนี้ยครึ่งวงกลมเนี้ยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ ก็แกะพิมพ์โดยอาจารย์ไพ่ ท่านคงมีสุนทรียะที่จะรังสรรค์ผลงานที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา คือเป็นรูปทรงอิสระแทนที่จะเป็นรูปทรงเลขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมบนแพทเทิร์นเดิมๆวงกลมอะไรพวกนี้ก็ให้เป็นลักษณะของ พิมพ์เล็บมือหรือเป็น รูปทรงอิสระ นะครับก็แปลกแตกต่างไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วตอนแรกๆตอนพระหลวงพ่อกวยไม่ดังหากรอบโคตรยากการเลี่ยมทองเนี่ยไม่มีกรอบสำเร็จรูปต้องสั่งทำเท่านั้นนะครับก็คือสร้างปัญหาในยุคก่อน เหมือนกับเหรียญหนุมานเหรียญหลังยันนะเหรียญเดิมบางของหลวงพ่อกวยเนี่ยรูปทรงอิสระ เห็นไหมว่าพระสายหลวงพ่อกวยเนี่ยรูปทรงไม่เหมือนพระเกจิรูปต่างๆคือเมื่อก่อนตอนไม่ดังเนี่ยหากรอบทองยากมากหรือกรอบพระยากมากการเลี่ยมเนี่ยต้องขึ้นพิมพ์ใหม่นะครับอ่ะ พระพุทธพิมพ์เล็บมือวัดหนองอีดุกบางคนตั้งทฤษฎีสมคบคิด นะว่าพิมพ์นี้เป็นพระศิวลีแน่ๆเลยไม่ใช่พระพุทธหรอกเพราะพระพุทธอ่ะ มีไปแล้วไงในพระ พิมพ์สมาธิข้างรัศมีหรือพระแหวกม่านหนองอีดุก อ่าและพิมพ์ที่สองคือพระสังกัจจายนะครับองค์นี้ก็ต้องเป็นพระศิวลีสิถึงจะแมทถึงจะเข้ากันในความเป็นคู่โชคลาภ นะครับ แต่ก็ตกผลึกอีกแหละ นะฮะพระศิวลีเนี่ย ท่านจะไม่มีพระเกศหรอกนะฮะพระพิมพ์นี้มีพระเกศนะครับ จึงต้องเป็นพระพุทธหรือพระพุทธเจ้านะครับก็ทฤษฎีสมคบคิดหรือทฤษฎีที่ว่าน่าจะเป็นพระศิวลีที่เป็นลักษณะนั่งก็เลยตกไปแต่พระพุทธเนี่ย ก็ดีที่สุดแล้วดีที่สุดแล้ว อย่างพิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ถูกที่สุดหรือเป็นพิมพ์เริ่มต้นของพระเครื่องชุดวัดหนองอีดุกนะครับเริ่มต้นก็คืออยู่ในเลท ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะอยู่ สามหมื่น บวกลบในราคาขายออกนะราคาขายออกนะครับกายภาพพระเกิดจากแม่พิมพ์ นะครับเกิดจากแม่พิมพ์คือแกะแม่พิมพ์โดยอาจารย์ไพ่บนพื้นเรียบนะครับมีขอบข้าง ถึงแม้ว่าจะมีการตัดนะมีการตัดนะแต่มีขอบข้างบังคับนะครับมีขอบข้างขอบข้างบังคับ นะครับและเนื้อหา เหมือนพ้องเพราะผลิต วาระเดียวกันกับพระพิมพ์ แหวกม่านหนองอีดุกพิมพ์ สังกจายและพิมพ์อื่นๆมีความแข็งเพราะผ่านการเผานะครับมีหมัดไฟ คือแร่ธาตุที่หลอมละลาย จากการเผาด้วยอุณหภูมิสูงและเจืออยู่ในดินนะครับแล้วก็จุดขาวๆนะจุดขาวๆที่เหมือนลา นะที่เกริ่นก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ นะครับความแข็งก็พอๆกับพระยี่สิบห้าพระพุทธศตวรรษนะครับแล้วก็พระแหวกม่าน ในปี สองพันห้าร้อย ของหลวงพ่อกวยนะครับเพราะนั้นนะมีความแข็ง นุ่มเนียนตาสีพิกุล เหมือนกันเหมือนกันนะถ้าเกิดคนผ่านพระเยอะเนี่ยพระพิมพ์นี้ก็จะไปพ้องพ้องเนื้อกันกับทุกพิมพ์ ด้านหลังนะฮะด้านหลังมีรอยนิ้วมือปะปลายจกล้วงบี้ปัด แล้วแต่ไม่นูน บอกเลยไม่นูนนะไม่มีองค์ไหนนูนเลยนะครับ แบน หรือไม่ก็บี้ด้วยลายนิ้วมือประปราย คนแกะ แม่พิมพ์โดยอาจารย์ไพ่คนกดพิมพ์ ผมว่าก็น่าจะช่วยกันกดไม่ใช่หลวงพ่อรูปเดียวหรอกที่กดใครๆก็อยากจะได้พระที่กดพิมพ์โดยหลวงพ่อทั้งนั้น ปีหนึ่งห้าท่านก็งานยุ่งแล้ว ตามหลักทฤษฎีผมว่าช่วยกันกดในวัดหนองอีดุกนะครับจะมี พระแหวกม่านเท่านั้นแหละ ที่จะเป็นช่วงแรกที่หลวงพ่อกดพิมพ์เองโดยใช้เนื้อปกโพเก้าใบ นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะกดพิมพ์เองหรือไม่กดพิมพ์เองไม่ใช่สาระสำคัญเพราะตอนนี้พระท่านแพงมากๆแล้วแพงมากๆแล้วนะครับย้อนกลับมาด้านหน้านะครับเมื่อกี้กายภาพของด้านหลังนะครับด้านหน้าด้านหน้า เป็น เหมือนพระสังกัจจายแต่สันฐานก็อาจะจะจะสอบแคบกว่า ขอบด้านนอก ระยะห่างจากซุ้มด้านใน ต้องเท่ากันทุกองค์ ทฤษฎีเดียวกัน ไม่มีแปลกผิดแผกแยกแยะ ถ้าห่างมีเรื่องเลยถ้าห่าง ถือว่าคนละพิมพ์ นะครับถือว่าคนละพิมพ์เพราะนั้นต้องจดจำต้องจดจำนะครับเม็ดไข่ปลาเม็ดไข่ปลาก็ระยะห่างประมาณนี้กลมกลมเหมือนลูกบอลใส่ทรายคว่ำลงไปกลมสันฐานกลมนะครับเรียงกันจะบี้แบนบ้างอะไรบ้างแต่ต้องมีความคมตามซอกของเม็ดตีกล้องคุณจะรู้เลยคุณจะรู้เลยนะครับ หน้าหรือพระพักตร์ของพระเจ้าหรือ หน้าพระมีมีตา มีตา มีปากนะมีจมูก ตาด้านขวามือเราอะส่วนใหญ่จะเลอะๆคือแกะซ้อน ไม่ได้ลง detail หรอกให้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 ดูให้ดูว่าเออในองค์ที่ชัดๆอะจะมีจะมีการซ้อนหรือการเลอะของตา นะครับสังคติมีความคมชัดชัดในระดับที่อ่าชัดได้นะแต่ว่าไม่ตื้น แต่ในองค์ที่สึกๆก็ก็ให้ดูรายละเอียดอย่างอื่น นะครับ นะครับ องค์พระพระเกศ แขน มันต้องผ่านพระเยอะ นะหลายๆ อี พี ผมอาจจะไม่ได้ลง detail ให้มันยืดเยื้อหรอกเพราะยืดเยื้อท่านก็จำไม่ได้นะครับจนกว่าจะได้เทียบหรือได้ส่ององค์จริงหรือได้ถามผู้รู้นะครับ สุดท้ายคือปลาดุก ปลาดุกคู่พระสังกัจจายมีปลาดุกเดียวใช่ไหมปลาดุกตัวเดียวที่ฐาน นั่นคือสัญลักษณ์ของวัดหนองอีดุกแน่นอนปลาดุกคือสัญลักษณ์ image symbol หรือ ความเป็นหนองอีดุกหรือหนองปลาดุกนี่แหละ หนวดคมชัด ชนกัน ชนกัน ตีกล้องเลยหนวดไม่ทื่อ คมคมฟิ้วเลยคือแกะแม่พิมพ์เนี่ยตวัดทีเดียวเลยนะครับ มีความคมชัดแล้วก็ หางปลาก็จะแยกออกจากกันนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนส่วนของเก๊ที่เมื่อก่อนในช่วงปีสามสิบกว่าเนี่ยที่ถอดออกมาในปลาดุกซ้อนเป็นตัวเดียวกันเลยเลื้อยเป็นตัวเดียวกันแล้วก็เรียกปลาดุกเดียว อันนั้นไม่ใช่อันนั้นคือเก๊ง่ายๆเก๊ง่ายๆตอนนี้มีเก๊ชั้นสูง เก๊ชั้นสูงแต่ว่ามันก็ทำเนื้อไม่เข้าอ่ะทำเนื้อไม่ได้ทำเนื้อไม่ได้ทำพิมพ์ไม่ได้นะฮะก็ดูแคลนอ่ะดูแคลนมึงอ่ะหมายถึงว่าคนที่ทำเก๊อ่ะมึงศักยภาพทำไม่ได้ทำไม่ได้ต่อให้ทำดียังไง ก็ทำไม่เหมือน นะครับพระพุทธพิมพ์เล็บมือวัดหนองอีดุกนี่นะฮะ เป็นของดี ที่ราคาเริ่มต้นเลยในพระตระกูลเนื้อผงแล้วก็มีความเป็นเนื้อพระแหวกม่านสูงเพราะอะไรอ่ะเพราะผลิตด้วยกรรมวิธีการเผาสตุรุมจนพระเนื้อแกร่ง นะครับ dark side ของสายของพระชุดนี้จะมาพูด ใน อี พี นี้นะ ก็คือ มันมีวาระรองไป วาระถัดจากเนี้ย วาระถัดจากพระชุดเนี้ย เขาจะเป็นเนื้อ ซุยๆเนื้อที่ไม่แข็งแบบเนี้ย และจะไม่มีลายนิ้วมือด้านหลัง มันจะอูม กายภาพพระเนี่ยต่างกัน แต่เกิดจากแม่พิมพ์เดียวกัน นะครับ ไม่พูดไม่ได้ เพราะนั้นมันมีผลต่อการสะสม นะครับ เพราะพระที่ แพงต้องจบทุกกรณี ขอให้มองที่พระที่มีความแข็ง พระที่ผ่านการเผาไม่ใช่พระที่เป็นเนื้อผง บวมๆเนื้อหยาบ รายละเอียดความคมชัดของแม่พิมพ์ของพระเนื้อแข็งมันจะคม จะมีความคมชัดสูงมากนะครับ ส่วนพระที่เกิดในวาระถัดไปเนี่ยบางคนยืนยันนะว่าพระเนี่ยได้จาก วัดในยุคที่ทันหลวงพ่อกวย อันนั้นก็คือว่า ฟังได้นะฮะตามตามอะไรนะตามประวัติตามประวัติที่ที่ที่สืบทอดกันมาแต่ที่แน่ๆคือวาระเนี่ยต่างไม่ใช่หนึ่งห้าแน่ๆอาจจะเป็นวาระ ถัดไปทันหลวงพ่อก็ได้ถือครองได้นะถือครองได้แต่ก็ราคาก็เบาๆราคาก็ให้มันอ่า ต่ำลงมานะครับเพื่อที่จะได้ซื้อหากันด้วยความเป็นอะไรอ่ะเป็นความเชื่อนะครับแต่การถือครองพระการผ่านพระหรือว่าการทำให้พระยั่งยืนต้องเล่นมาตรฐานสากลนิยมขอให้ดูเป็นปีหนึ่งห้านะงานฝังลูกนิมิตเนื้อแข็งๆผ่านการเผานะมีลายนิ้วมือปะปลายมีลายนิ้วมือกด ฉลับนะครับแล้วก็รายละเอียดคมชัด นะฮะเท่านี้คุณก็จะได้พระแท้นะครับพระแท้นะครับแล้วก็ ส่งผ่านสู่รุ่นต่อไปแล้วก็ถือครองเป็นทรัพย์สิน นะครับก็สุดท้ายสุดท้ายก็คือว่า ก็สุดท้ายก็คือต้อมสำนักจันทร์และทีมงานนะครับ ทั้งทีมงาน YouTube มีรามินนะครับมีต้น มีนบนะครับที่ทำงานให้พวกเราหรือพวกท่านเนี่ยได้ดูสาระได้ฟังสาระสำคัญ ในช่องทาง YouTube ก็ขอความเมตตากดนะฮะกดเป็นกำลังใจผมและน้องๆทีมงาน นะฮะกดกระดิ่ง นะครับจะได้แจ้งเตือนว่าอ่าจะโพสต์แล้วนะในเย็นวันเสาร์ทุกวันนะครับจะพยายามสอดแทรก สาระสำคัญในทุกสัปดาห์ จนกว่าจะไม่มีแรงทำอะนะฮะนะตอนนี้ยังมีแรงก็ทำอยู่นะฮะแล้วก็พยายามเฟ้นหาหรือเลือกสาระที่ ควรฟัง นะครับและยังไม่มีคนทำ นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็ ทุกอย่างเลยทั้งเบอร์โทร ไลน์ Official Line Facebook นะครับหรือที่ ห้างพันทิพย์พลาซ่างามวงวานชั้นสองด้านในสุดร้านสำนักจันทร์นะครับก็ดูแลอย่างดีนะครับนัดหมายล่วงหน้านะใครจะเข้ามาหรือท่านที่จะเข้ามานัดหมายล่วงหน้าก่อนว่าจะเข้ามาวันไหนอังคารศุกร์อยู่แน่นอนส่วนวันอื่นก็โทรนะครับโทรหรือบอกว่าจะเข้ามาวันไหนผมดูแลอย่างดีองค์ความรู้ต่างๆพระเครื่องต่างๆในสายหลวงพ่อกวยวันนี้สมควรแก่เวลานะครับนะครับก็ กราบสวัสดีบ๊ายบาย
ช่องทางการติดต่อของผมเนี่ยก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด สอง สี่ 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 แปดนะครับแล้วก็ทางไลน์ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้